สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำยีน่านะครับซึ่งเซตที่ผมใช้ณตอนนี้นะครับก็จะเป็นเซต damage ทั้งหมดเลยก็จะมี Demeter เป็นตัว key นะครับทำให้ตัวพี่แกนั้นแข็งขึ้นแล้วก็2เจาะรวมทั้งดาบแดงก็คือไอเทมของเขาเนี่ยสามารถล้วงเปิดได้นะครับโคตรเทพเลยนะตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปไต่ rank ขึ้นคอนกันนะครับผม นี่อะไรวะเนี่ยเกมแรกผมโดนบีเฉยก็คือโซ rank เนี่ยมันก็จะมีแพ้มีชนะบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ ลำวงเฉย เกมนี้เราชนกับวูคองนะครับ เลเวลแรกถ้าตัวที่ชนะหน่อยผมอัพ1นำนะครับเอาไว้ต่อในเลนแบบรัวๆเลย วันนี้ใส่จริง ใส่จริงไม่มีหยอกไม่มีเย้า ไม่มีหยอกเย้า กด basic ครับใครได้เคลียร์ก่อนได้เดินก่อนสำหรับก็อตเอ้ย Dark Slayer นะผมจะไป God Slayer ได้ยังไม่เกิดเลย15 ทีในจังหวะนี้เขาเข้าไปนัวกันผมรอที่จะเข้าตัวหลังดีกว่าแล้วเลื้อยเข้าไปใช้ skill 2 slow แล้ว dash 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 เรียบร้อยครับผม mission complete มาเติมด้านบน เราเป็นตัวแบบเก่งแก้ทางบูคองต้นเกมนะครับ dash อ้าว สัมผัส สัมผัสที่5เดี๋ยวเวลาเล่นตัวละครแบบ offlane ที่เราแบบรู้แล้วว่าแพ้ทางชนะทางอะไรบ้างนะครับก็เล่นสุดไปเลย เนี่ยมาครับ contest ก็ลองดู ประมาณนี้อ้าวเราได้ flicker นี้คือได้กำไรแล้วได้กำไรนะตรงนี้ตัดเลือดไปแล้วเราได้กำไรนะตรงนี้ต่อนะครับก็คือเอา tower ได้ปุ๊บเราจะไปเดินเลยครับ เดินต่อเลือดเต็ม แต่ว่าเพื่อนเก็บได้สวยเลย เดินมาในกลางโอ้โหแล้วผลักแบบนี้ไม่รอดแน่นอนจะแช่แข็งเป็นเรียบร้อยทรายแช่เป็นทราย โอเคตอนนี้เราได้ Broken Spear Broken Spear นี้เราจะใช้กับตัวบางเท่านั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นลองกินุส หายแล้ว มาหรือเปล่า contest แล้วยกแบบนี้เรียบร้อยครับสับ4 1 2 3 4เรามี flicker ตามเนี่ย แล้วผักโอ้ผักสวยมากไม่กล้าแล้ว <laughs> เขาคิดว่าผมจะเข้าสุดนะครับก็เบรกไว้เราไม่ได้ป้อมนะครับคือได้ไปก็น่าจะแบบ เสียหายหลายแสน โอ้ เสียดาย ulti เรารีไม่ทันนะครับ จังหวะนี้แค่ช่วยเพื่อนก็พอ โอเคครับ มานะตอนนี้ คงคลิปยังไม่เข้านะก็ เวทต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูตรงนี้นิดนึงตอนแรกผมบอกว่าจะออก2จอใช่ไหมในเมื่อเกมมันค่อนข้างที่จะนำก็เลยออกเป็น Broken Spear แล้วก็ดาบแดงไปเลยนะครับเอาแบบรีบ burst ให้ตัวบางเนี่ยตายไวที่สุดนะครับ อุ้ยอ้าวไม่โดนแบบนี้อ้าวล่วงนี่ครับ เดี๋ยวตามสุด บอกเลยตามสุด เอาสุดแบบเสมอมาชาร์จเต็ม ออกครับสวยละ อันนี้เวลาที่เราตั้งป้อมหรือว่าชาร์จไว้นะครับหรือว่า ประกบดาบเนี่ยตัวเรามันจะแข็งมากๆนะก็อย่าเพิ่งไปโลกเวลาที่แบบเราเหลือเลือดน้อยจริง เฮ้ย สูตรบน offlane ยัดเอา มาเยอะจังเลยนึกว่ามา2ตัว มาหน่อยที่ตรงนี้ครับเดี๋ยวช่วยเพื่อนแบบรีบๆเลยเข้าไปเลยแล้วใบครับทีนี้ เรียบร้อย นี่ตามหินทันแน่นอนเดี๋ยวเราจะใช้ skill 2 slow นะครับ ตามไปเรียบร้อยครับ คือตอนนี้เราได้ Broken ดาบแดงแล้วนะครับมันก็จะออกแรงๆเลยและเกมเนี่ยปกติผมจะออกเป็น Demolisher ใช่ไหมเพื่อน Demolisher เนี่ย เวลาที่เราเจอลิงบางทีเราอาจจะกดไม่ทันบางทีเราอาจจะในตอน late game ลิงมันมีของเยอะนะครับแล้วก็ดักเราเก่งขึ้น เราอาจจะกดไม่ทันแล้วก็ขึ้นเป็นพวก Shield of Loss กดสะท้อนก็ได้นะครับบางทีมันกดไม่ทันจริงๆนะครับผมโดนบ่อย เราเล่นสุดแน่นอนตอนนี้อ้าวยก เรียบร้อย เพื่อนตีป้อมไปทีเพื่อนเอ้าเพื่อนโอ้ปะ ปล่อยผมเงาเลย โอ้เพื่อนโคตรใจร้ายอะ แต่เพื่อนน่าจะติดอะไรสักอย่างแล้วก็เลยมาตีป้อมไม่ได้ จังหวะเมื่อกี้แบบมันต้องโถมแล้วอะ ใส่มันต้องโถมแล้วกูดูเพื่อนจะใบแล้วส่งนี้ชัวร์ส่งนี้ชัวร์ กดมาบิน มันได้จบแล้วเกมนี้ <laughs> โดนเข้าไปอ้าวไม่จบว่ะบินออกมาได้โอเครอด เราต้องถอยก่อนมา เดี๋ยวดูเชงอีกทีดูเชงอีกที ดูเชงลิงดูเชงลิงดูเชงลิงไว้ ลิงไว้ นั่นแหละเพื่อนกูเบตตัวล่อ เรียบร้อยครับเกมนี้ เข้าพลาดไม่เป็นไรก็รอเล่นเชิงอีกทีก็ได้นะเพราะ skill ของยีน่ามันค่อนข้างที่จะไวนะครับผม เรียบร้อยไปเลยเกมแรกนะครับ โอเคเกมนี้อย่างที่ผมบอกผมออก Broken แล้วขึ้นดาบแดงไปเลยผมจะรีบ burst ลิงในช่วงต้นเกมให้ได้แบบเยอะที่สุดเพราะว่าเลนเราเลนมังกรก็โหดนะครับคือต้นเกมรู้อยู่แล้วว่าวาไฮต้นเกมผมก็เป็นตัวต้นเกมที่สามารถแกล้งลิงได้นะครับก็คือเรารีบ burst ถ้าเกมนำเมื่อไหร่เงี้ยเราออก item แบบรีบออกไปเลยอันนี้ก็ได้นะครับ
ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
โจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอเคมาเริ่มเกมที่2กันนะครับถ้าใครดูใน stream จะเห็นว่าผมแพ้ยีนะเอ้ยไม่ใช่แพ้เวเลสก็ท่าบ่อยนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน หนีตาย อุ้ยมัน ดูดเลือดสอง ดูดเลือดสองเพื่อนเพื่อนปิดให้เร็วเพื่อนปิดให้ไว เอาทีเพื่อน โป๊กอีกหนึ่งโป้ยหนึ่ง มีชมตัวเองเล็กน้อยนะครับโคตรสุดอ่ะก็คือไม่ต่างจากใน stream เล็กน้อยไม่ต่างจาก stream เลยนะครับก็คือแพ้เหมือนเดิม ผมคิดว่าผมน่าจะออก ต้องดู item ของเวเลสแหละว่าเขาจะออกเกาะ เยอะแค่ไหนนะครับ ถ้าออกเกาะเราก็ต้องออกตัดเลือดและต้องออกพวก ลองกิโนเสริมไหมมูรามาเสริมหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ทะเลทรายอันกว้างใหญ่
เหมือนเดิมครับเจอลิงแล้วลิงแบบฟาร์มช้ามากในช่วงต้นเกมแล้วอ้าวแดชนี้ไปโดนแบบนี้ไม่เป็นไรครับรำเต็มระบบ รำเต็มระบบอยู่แล้ว ถอยเลยเพื่อน ไป ดูเหมือนจะมีคนออกไม่ได้ ลาก่อนบุหลาด ชึบชึบแล้วโลอย่างจัดนี่นะจัดการเรียบร้อยครับโอ้โหคอมโบคอมสจ่อย เป็นยังไงส่วนทางกันไหนไม่ใช่ความรักของเราเราเลยไม่รับไว้
ก็จะเป็นศัตรู
มา เรามานักสู้อยู่แล้วเราแบบมันต้อง test จริงว่าตัวมันแพ้จริงหรือเปล่ามันต้อง test จริงว่ะมันต้อง test จริงๆว่ะหรือว่าการเล่น play แบบนี้ ฆ่าแบบเลือดเย็น Broken Spear เดินชิดๆหน่อยเดินชิดๆหน่อยแล้วก็ ulti ฆ่าแบบ เลือดเย็น <laughs> แปลกว่ะ ในตีผมแพ้แบบเจอ2ครั้งแพ้2ครั้งเลยนะครับ นี่มาจาก เลนล่างอ่ะเพื่อขึ้นมาเลนบนเพื่อขึ้นมา gank กับเพื่อนขอ โซ่ตวนก่อนเอ้ยตอนนี้เอาไปเลยเพื่อน <laughs> เราอยู่ในป้อมนะครับไม่งั้นยืนตีนิดนึงก็จะเจ็บเจ็บอาจจะเจียนตายได้ถ้าโดนแบบสโล ไปครับตอนนี้คือกลางอุ๊ย เราเชิงใหม่แล้วเขาเข้ามาเราก็ประกบดาบเขาเข้ามาเราประกบดาบ มีชงมีเชง <laughs> สัญญาณเน็ตปกติ โจมตีเรียบร้อยครับ skill หนึ่งโดนเท่ากับตาย พยายามรู้ระยะของยีน่าไว้นะครับแล้วก็ skill หนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยระยะของมันเนี่ย ที่เรากด skill หนึ่งค้างไว้มันจะมีระยะบอกใช่ไหมจริงๆมันไกลกว่านั้นนะครับเพราะว่าพี่แกนั้น dash ไกลกว่านี้นะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ข้ามคืนไม่ได้เหมือนเดิมนะ เอา Dark Slayer ครับ
ไม้พิเศษที่หา
คือเขาที่สังเกตตอนที่ผมเล่นใน stream นะทำไมผมถึงแพ้เวเลสนะครับผมโดนโซ่แล้วก็โดนรองเท้าแบบกันซีซีเวเลสมันถึงหนีได้นะครับ
ออกมาแล้ว
แต่บางทีมันโดนโซ่แค่ครั้งเดียวมันกระตุกกระจิกกระชากกระใจไปเลยนะครับ ตาย ได้ตัวหนึ่งเอา หาละ โดนตันโดนโซ่โอ้โหไอ้ฮัทโดน stun โดนสโต้ ดักสู้อยู่แล้วครับ อ้าวครึ่งหลอดแบบนี้ตายนะ ครึ่งหลอดแบบนี้ยังไงก็ตายครับ ขอ buff แดงด้วย <laughs> ปล่อยเพื่อนตายขอ buff แดงซึมเพื่อนซึมบอก buff แดงกับกูอันไหนพี่ข้าวกันผมบอกเลยว่า buff แดงครับ <laughs> หยอก ไปไม่ทันนะ ไปทันแหละ พูดตรงเห็น buff แดงดีกว่า
ผลไม้พิเศษ
เหมือนเดิมทำทรงเคคีป offlane นะครับ
เพราะในทรายอันกว้าง
ดูจังหวะ เล่นจังหวะ flicker ชาร์จ ตายสองตายสามเพื่อนช่วยด้วย slow เรียบร้อยจัดการหน่อยหนึ่งตัวเพื่อน หมาป่าไป แดดสองขวดไม่โดนครับแต่ว่าเอ้ยไม่ต้องให้มันกลับไม่ต้องให้มันกลับเอามูลาตีให้มูลาตีบ้านไป พุ่มนี้พุ่มซ้ายซ้ายเพื่อนซ้ายเพื่อนมันโผล่ สวย เรียบร้อยครับไปคอนกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้อีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับในแรงคอนเลย จะได้แบบเปรียบเทียบนะว่า ตึงขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะคาบเกี่ยวกันน่าจะยังไม่ค่อยตึงเท่าไหร่เพราะคอมพิวเตอร์กับคอนมันก็อยู่ราวๆนี้มันน่าจะต้อง10ดาวขึ้น phase มันจะเปลี่ยนไปมีคนตึงๆประมาณนี้นะครับ เกมนี้ key ก็คือตัดเลือดเจอเวเลสแล้วก็กอดสะท้อนเนี่ยเอาไว้กันเวเลสด้วยแล้วก็เอาไว้กันลิงด้วยนะครับในเกมนี้ก็ตามนั้นเลย item มันจะปรับเปลี่ยนแต่ละสถานการณ์ไปนะครับ มาดูในเกมที่3นะครับเราเจอตัวที่แบบยีน่าไม่ชอบก็จะมีฟลอเรนติโนแล้วก็ตัว late game อย่างหยานนะครับผมไม่ชอบตัวนี้เลย2ตัวนี้คือเจอแล้วเหนื่อยนะครับอาจจะแพ้ได้เลยมันยากมากเลยครับ คือต้นเกมเล่นได้ครับต้นเกมเล่นกับเขาได้แต่ว่า late game โอ้โห
คนล้วนมีจุดอ่อน
ไม่ไหวจริง
ป้อมเลนมังกรของเรา
อันนี้ผมกัก creep นะไม่ให้เขาได้เงิน ผมยืนอย่างเงี้ยดูเลเวลผมนะหลอดผมเยอะกว่านะครับวิซ้ายมา อ๋อ warp รอเพื่อนโอเคสวยอย่างงี้โอ้แต่ว่าเพื่อนผมมาเติมดีนะ งั้นผมอาจจะโดนมวยแบบเซิร์งมาละ
ไปสำหรับความพ่าย
ไม่รู้ด้วยนะว่ามวยลงมานะครับ สุดเลยเพื่อน แล้วเขา warp กลับไปได้เหลือฟอร์เรโน1ตัวครับแล้วเพื่อนผมมาอยู่ตรงนี้3เป็น4ตัวโดนลมยังไม่เลเวล4ด้วยไม่มีแปะ ไป skill 1ไม่โดน slow ให้เพื่อน ตายผมแทงป้อมไว้อยู่นิดนึง หมดละ สวยครับ เพน กดเยอะด้วย ดึงถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึง สวยเลยครับแล้วผม flicker ยัดแน่นอนยัดเข้าไปสองอยากจะตาย อย่าก็อย่า flicker มั่วอย่า flicker มั่วชิบหายละ วน turnaround วน turnaround โอ้แต่ยานรอดไปได้ครับ โอ้โหครูแพนมาปุ๊บ โดนเซิงโดนมวยเซิงเข่าไปหนึ่งทีเงี้ยแต่ว่าเราก็มาเติมทันอยู่ดี
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เล่นสุดแล้วแบบกดดันอย่างสุดกดดันหยานอย่างสุด มาแล้วเพนเพื่อน love มาเออ กูเด้งมาลูกชิดเลยวะเนี่ย ผมโอ้โห น่าจะทัน เสริมเพน แต่เพนออกไปได้เหลือแค่หยานครับ เดี๋ยวรอไวเลสมาแต่ว่าผมเล่นสุดไปก่อนแล้วกัน flicker หยานเข้าไปเสกเขาเสีย flicker เหมือนกันนะตอนนี้กำไรแล้ว มาเลยเพื่อนไบโอ love ไบโอเพื่อน love
ที่มีเลือดออก
ได้แน่นอนได้ทั้งคนได้ทั้งป้อม
ได้ทั้งนั้น
เฮ้ยสายมีคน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  ตาย เฮ้ยโอ้โหฝั่งมัน carry เข้ามาเหมือนกันครับจังหวะนี้ ไม่แค่เพียงแค่ carry นะจังหวะนี้โรมมิ่งเข้ามาโอ้โหเรียบร้อยครับ
รู้แล้ว
ถึงเวลา1-1ถึงเวลา1-1ถึงเวลาผลัก แยกออก เรียบร้อย อย่างที่บอกต้นเกมเรายังไหวกับเขาอยู่นะครับแต่พอเลเวล12 11กับ12เนี่ยเราเริ่มที่จะเริ่มหงอยแล้วเราเริ่มติ่มแล้วนะครับ นี่เคคลิปเป็นเรื่องปกติ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แล้วกดดันอย่างหนักนะเพื่อน ไปทันฟอร์เรโนแปะเขาให้ฟอร์ก่อนเพื่อนสวยครับ แล้ว ชาร์จรอเลยชาร์จรอเลย สวยเข้า ตีป้อมก่อนแล้วค่อยตีคน จริงๆจะตีคนก่อนก็ได้ค่อยตีป้อมฮะ แต่กลัว ตั้งแต่ตามเมื่อกี้แล้วไม่มีคนตีป้อมให้ผม ถอยเลยครับ แต่เกมนี้ไม่น่ามีอะไรต้องห่วงนะไวเลสเรารวยมากนะครับ เฮ้ย กิ้งยิงหนึ่งทีกับอีกหนึ่งแจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเอาเลยแล้วกันเอาฟอเรติโน เอายิงเลยแล้วกัน กิ้งยิงหนึ่งทีแจ๊ะหนึ่งทีล่วงเลย ว่าแรงอะไรปานนั้น เกียร์เพื่อน เพนมะ โอ้โหสะบัดไม่ได้ ได้อยู่ครับเอา skill 2ไปเพื่อเอา assist <laughs> โอเคน่าจะจบแล้วผมกลับบ้านกันเดี๋ยวผมโดนมวยเตะผมก็ตายแล้ว play ตัวนี้แค่รักษาไวโอให้ได้คือชนะเลยพูดจริงหมดแล้วโอ้จับมาแบบนี้โคตรแม่นโอ้เรียบร้อยครับเกมนี้ผมไม่ต้องเดินละ โอ้ โอเค อาจจะเจอทีมดีด้วยแหละเพื่อนๆโซแรง ประมาณนี้อันนี้ก็ test ใน rank con 1ดาวให้ดูนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใน stream อีกที ว่าจะเก็บเม็ดยีน่านะครับตัวมันค่อนข้างที่จะโหดเลยในตำแหน่ง offlane นะครับอ่ะเกมนี้เราออกอะไรบ้างก็คืออย่างที่บอกด้วยเรื่องของเกมนำด้วยเรื่องของ เกมอะไรตามให้แบบมันสัมพันธ์กันนะครับถ้าเกมนี้จริงๆผมควรออกตัดเลือดเพื่อช่วยเพื่อนตัดหยานตัดฟอเรนติโนคำหน้านะครับคำไฟข้างหน้าแต่ว่าในเกมเนี้ยคือเขารวยกันหมดก็ออกแค่ธรรมดาเลย ลองกินุสโบเคนสเปียร์ให้มันแรงตามปกติเลยนะผมก็ประมาณนี้แล้วกันก็ออก item ให้ตามสถานการณ์นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม